สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคน มื้อนี้ครัวอีสาน by พ่อวุฒิกสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนู ตุ๋นเศษเนื้อครับผม วัตถุดิบของเฮามื้อนี้ก็มีเศษเนื้อนะครับที่ซื้อมาจากตลาดเนาะเครื่องโลนะครับพี่น้องจะเป็นเศษพวกเศษเอ็นเศษกระพุ้งแก้มของงัวนะครับผม แล้วก็มีกระเทียมมีรากผักชีนะครับแล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะครับ มาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง เริ่มแรกนะครับ อ่าพ่อวุฒิก็จะตำกระเทียมกับรากผักชีนะครับใส่กัน บ่ต้องละเอียดแห้งครับพี่น้อง เอาพอประมาณพอเพิ่นออกกินครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยเฮาก็ไปใส่หม้อเลยครับผม อ่า เริ่มแรกก็เอาเกลือลงนะครับ ประมาณ หนึ่งช้อนชาครับพี่น้อง ตามด้วย รากผักชีนะครับ กับกระเทียม หม้อเริ่มเดือดเท่ากับเอาเครื่องพะโล้ลงนะครับพี่น้อง พริกไทยนะครับ เครื่องพะโล้ลงไปเลยครับพี่น้อง รอให้น้ำเดือดไปที่นี่ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ตามด้วย หอมหัวใหญ่เครื่องหัวครับหั่นเป็นลูกเต๋า อ่าหม้อเดือดแล้วเราก็คนเนื้อลงเลยครับพี่น้อง จะตุ๋นไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเราจังสิมาปรุงเครื่องครับบัดนี้ หลังจากที่ตุ๋นไปแล้ว สักพักหนึ่งนะครับพ่อวุฒิก็จะมาเอาผง พะโล้ลงนะครับพี่น้อง เพิ่มความหอมครับดับกลิ่นคาวของเนื้อ อย่าใส่หลายด้วยครับคันใส่หลายมันมันจะฉุนเกินไปนะครับผม แล้วก็ใส่พอประมาณนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดองหนึ่งช้อนโต๊ะครับพี่น้องเพิ่มความหวาน ตามด้วยน้ำมันหอยครับ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนโต๊ะครับเพิ่มสีสัน ให้เนื้อครับผม บัดนี้เราก็ ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณอีกสองชั่วโมงครับ เนื้อก็จะเปื่อยครับพี่น้อง หลังจากที่เราตุ๋นไว้สองชั่วโมงก็มาเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิเปื่อยบ่ โอ้เรียบร้อยครับพี่น้องเปื่อยดีแห้งครับ เนื้อตุ๋น สูตรครัวอีสาน by พ่อวุฒิครับ ตุ๋นกินเองครับพี่น้องเราบ่ต้องไปซื้อเพิ่นมันแพงนะครับ ซื้อเนื้อมาเครื่องโลนะครับมาตุ๋นกินในเมื่อเทือนครับพี่น้อง เปื่อยทุกอันครับพร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเนื้อตุ๋น นะครับของครัวอีสาน by พ่อวุฒิ ยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวอีสาน by พ่อวุฒิจะมีผลงาน เมนูใหม่ๆเข้ามานะครับเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องเฮ็ดกินเองครับผม สวัสดีครับ